นี่คือ ผีฟ้าลงแล้วนะครับ
ขี้กูแล้ว ขี้มาหรือมาขี้เจ้าของขี้เห่ามาขี้
นี่นี่ลงแล้วปะครับนี่
ฮะ
ลงหรือยังนี่
บ่
โอ้
เสี่ยวโอ้มันลงที่นี่
โอ้ ลงมานี่โอ้นี่ลงลงมันแบบนี้ปะครับ ลงนี่คือสิมาสิงเขาแม่นบ่เพิ่นมาสิงอ๋อ นี่นะครับลงแล้วนะครับ อ๋อต้องเอาครูบานะครับ มาเป่า เอาครูบามาเป่าให้ลง โอ้ โอ้คนเข่าเลยเฮ็ดจังไดจะสิออกด้นด้นบ่ โอ้เดี๋ยวมากินภูก็ออกนะครับอืม นี่ผมอยู่ตรงนี้ประมาณสิบห้านาทีแล้วนะครับนี่ยังไม่ออกนะครับ บ้านเป็นคนแต่งนะครับ นี่เขาบอกว่าไปกันเดอก็หายเลยนะครับโอ้ นี่คือออกแล้วนะครับ ที่ไม่เข้าถึงจะร้องร้องไห้นี่
บ่ฮู้ทางนี้เอาบ่ถึงน้ำให้คนกินแน่น่ะน้ำในขัน ใช้น้ำที่แม่ อยากได้หยังเนาะ มาแต่ใกล้ อยากได้หยัง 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 อยากได้หยัง
นี่คือก็จะ
ถามว่าไอ้เจ้าของบ้านไปใส่ เจียงใหม่มาหาเนี่ย
เดี๋ยวเด้อเจ้าของบ้านเอาดอกไม้มาให้แน่ไว้ ดอกไม้มาให้เพิ่นหอม มาแต่ใสมาแต่ใส มาแต่ใส
มาจากบ้านพือ
โอ้ย ไหนบ้าน ดอกไม้ มาใกล้แท้
แม่ยายสปีด
ไม่ใช่สปี
เออ
ด
เกาได้ยินเสียงแค่แล้วก็มาแล้วเนาะ
โอ้ย ไหนล่ะเกี่ยวซะไม่ใหญ่เกี่ยวเกี่ยว ก็บ่บอกเนาะ เกี่ยวซะไม่ใหญ่
ก็อยากได้เหล้าอีกนะครับ ถามชื่ออยู่นะครับ ว่าใครมาเข้าสิง ก็อยู่ตรงต้นขามหลังบ้านนะครับชี้ให้ดูเมื่อกี้แม่ครูถามนะครับ ของบูชาไม่ครบนะครับ ก็เลยมา มาเข้านะครับ มาเข้าทรงหรือว่ามาสิง เพื่อถามหาสิ่งที่ขาดนะครับ